สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เมื่อคืนนี้นะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยนะ ทั้งนอนเต็มอิ่มแล้วก็ profit เต็มอิ่มนะครับ ได้นอนเต็มที่เลยหลังจากที่อดหลับอดนอนมาประมาณ สอง วันได้เกือบจะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานก่อนนอนก็ได้มีการไลฟ์พูดคุยใน Discord ด้วยนะ ถึงมุมมองตลาดแบบเรียลไทม์ณตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตลาดมันบวกขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็เลยเข้าไปไลฟ์อัปเดตเพื่อนๆกันนะครับ รวมถึงเมื่อคืนเนี่ยเราได้มีการไลฟ์พูดคุยกับคุณอาร์ตตอนช่วงทุ่มหนึ่งนะ ไลฟ์เสร็จปุ๊บนะครับตลาดเบรกขึ้นไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีข่าวเข้ามาผสมในฝั่งของ Grayscale ที่ได้มีการชนะข้อพิพาทกับทาง เอ เอส ซี นะครับ ก็ทำให้ตลาดปรับตัวขึ้นไป เพราะว่าศาลเหมือนแบบเปิดประตูให้นะว่า เอ เอส ซี จะต้องทำการรีวิวนะครับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของ Grayscale ด้วยก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน ในฝั่งพอร์ตเราก็โตขึ้นมาประมาณ เจ็ด เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ ได้นะครับ เทคนิคตอนนี้เรามองกันยังไง เดี๋ยวรีบดูกันในคลิปครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์นั่นนะนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครอยากเข้าไปคุยต่อในไลฟ์เป็นแชทหรือ Discord เนาะสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรามีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดนะครับแบบ real time ในชุมชน ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ซึ่งผมอัปเดตล่าสุดเนาะตอนช่วงเจ็ดโมงว่า close all ไปในฝั่ง Bitcoin แล้วก็ทองคำล่าสุดนะฮะเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็สามารถ register มาทางฝั่ง Member ได้เหมือนกัน แล้วก็ในฝั่ง Discord ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าว ที่มาผสมนะครับให้ทาง Bitcoin เนี่ยบวก แปด เมตร ยี่สิบ เมตรนะครับเมื่อคืนเนี่ยก็คือทางฝั่ง Grayscale ที่ชนะข้อพิพาทนะครับกับทาง เอ ดี ซี แล้วก็ Regulator เนี่ยหรือว่า เอ ซี ก็ต้องทำการรีวิวนะครับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ที่ทาง Grayscale ได้มีการยื่นไป ศาลได้มีการตัดสินมาละ ก็เป็นเหมือนการเปิดประตูของศาลให้กับทางฝั่งของตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin ด้วยก็น่าจะเป็นข่าวดีเนาะที่ทำให้ราคา Bitcoin บวกขึ้นมานะครับก็แท่งเนี้ยปิด Time Frame Day ไปละนะครับถ้ารวมๆเนี่ยในการปรับตัวขึ้นมาแท่งเนี้ยนะครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับซึ่งเราเคลียร์ position ไปตอน Time Frame Day ปิดนะตอนช่วงเจ็ดโมงตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบ นะครับผมก็ปิดไปก่อนละนะฮะเดี๋ยวมาอธิบายให้เพื่อนฟังว่าทำไมถึง close position แถวๆโซนนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันนิดนึงว่า ทาง Grayscale เนี่ยนะครับเขามีการถือ Bitcoin นะครับรวมๆเนี่ยที่โฮไว้นั้นเพื่อนประมาณ หกแสน กว่า ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเยอะกว่าทางฝั่งของตัว MicroStrategy อีกนะที่ถืออยู่ประมาณแสนกว่าๆแสนห้าหมื่นกว่านะครับเพราะว่านี้เป็นในฝั่งของตัวบริษัทเอกชนนะอ่ะคราวนี้มาดูกัน ถึง long short liquidation กันบ้างนะครับว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมันปรับตัวเบรกขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่พอร์ตแตกฝั่ง short เยอะไหมนะครับตัวเลขไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านเหรียญนะครับประมาณ สี่หมื่น กว่าคน และดูจากทางฝั่งของแท่งในการระเบิดของฝั่ง short เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบพุ่งปี๊ดนะเหมือน การปรับตัว drop ลงมาครั้งก่อนนะครับที่เบรกตัวแนวรับ trend line ลงมานะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงนะว่าแนวรับ trend line ตรงนั้นเนี่ยที่มันเบรกลงมาเนี่ยเป็นอันไหนนะครับนั่นเพื่อนที่ได้มีการเทรดกันอยู่ละมัน drop ทะลุแท่งนี้ลงมา ซึ่งแท่งนี้ทำให้คนพอร์ตแตกไปประมาณหนึ่ง billion ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมาก คราวนี้มาดูกันในฝั่งของพอร์ตเรากันบ้างนะว่าการ snowball ล่าสุดเป็นยังไง หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยได้มีการ snowball ตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญใช่ไหมขึ้นมาประมาณ หกหมื่น ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ปิด position ไปแล้วก็ rebalance พอร์ตนะครับตอนนี้ก็ได้มีการพยายาม ปั้นพอร์ตในฝั่งของ snowball ขึ้นมาตอนนี้ก็ติดละนะครับขึ้นมาจากแถวประมาณเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ ห้าพัน หกพัน แล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามร้อย สองหมื่นห้าพัน เอ้ย สองหมื่นหกพัน เลยนะครับ สองหมื่น สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย พูดผิดนะครับก็พอร์ตดาวลงไปแถวประมาณ สามพัน เลยนะรอบนี้นะครับแล้วก็ปี๊ดขึ้นมาหลังจากที่ Bitcoin break เมื่อคืนนะครับขึ้นไป peak แถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะแต่เราไม่สามารถเก็บ position เคลียร์ position ด้านบนได้เพราะว่ามันยังไม่ตรง condition การปิดของเรานะครับก็ลงมาปิดแถวๆประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าๆก็ถือว่า gain ขึ้นมาประมาณ หก เอ็กซ์ ได้จากตัวราคาทุนที่เราได้มีการเข้าไปนะครับ ในฝั่งของตัวขนาดพอร์ตนะนี่พูดถึงขนาดพอร์ต หก เอ็กซ์ นะครับที่มัน gain ขึ้นมานะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งตลาดกันบ้างว่าตอนนี้เรามองตลาดกันยังไงนะครับทำไมผมถึงเคลียร์ position ไปเดี๋ยวเพื่อนดูในฝั่งของตัว time frame day นิดนึงนะตอนนี้มันปรับตัวเบรกขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับก็คือปิด time frame day ปิดไปแบบขึ้นเร็วอ่ะแล้วก็มาติดต้านนะครับที่สำคัญเนี่ยต้านแถวแนว trend line ตรงนี้มันมันมันติดอยู่ นะครับมันติดอยู่แล้วก็ดูเหมือนจะมีการ test แถวโซนนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยเคลียร์ position ไปก่อนในฝั่งแนว trend line เนาะแล้วก็มุมมองของตัว wave เนี่ยที่เราได้มีการพูดคุยกับเพื่อนไปเมื่อวานเนี่ย เคสเนี้ยผมยังให้เปอร์เซ็นต์อยู่ยังให้เปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นเพราะว่ามันขึ้นมาแถวโซน accumulation zone ละนะครับแล้วก็การขึ้นเร็วๆแบบนี้มันไม่ค่อย healthy เหมือนรอบก่อนนะผมจะค่อนข้างชอบการขึ้นแบบ healthy รอบก่อนมากกว่าที่พอร์ตเรา gain ขึ้นมาจากแถวประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ใช่ไหมตอนช่วงนั้นมันก็ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับแต่นี้มันขึ้นแบบปี๊ดขึ้นมาเร็วแล้วก็ผสมกับข่าวดีๆที่มันเกิดขึ้นด้วยผมรู้สึกว่า risk ในการถือต่อเนี่ยมันค่อนข้างเยอะละนะครับมันไม่ค่อยคุ้มในการที่จะถือต่อเท่าไหร่ก็เลยเคลียร์ position ไปก่อนคืออาจจะขึ้นไม่ได้นิดหน่อยอันนี้ก็ต้องยอมต้องยอมเพราะว่ามันไม่เข้า condition ในการเทรดของเรานะฮะคราวนี้มาดูการการปรับตัวขึ้นในรูปแบบนี้ wave เนี่ยก็คิดว่าจะมีการย่อลงมาจะเป็นสองหรือว่าอาจจะเป็นการ drop ตัวลงต่อเลยก็มีเคสที่เราได้มีการมองไว้เหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นสองอาจจะมาหาจุดเบสแถวโซนนี้อีกรอบนะครับแต่ถ้าเกิด drop ลงมาเดี๋ยวเพื่อนดู ถึงเคสการปรับตัวลงนะครับในเคสนี้นะที่มีโอกาสจะ drop ลงลึกได้อีกนะครับมีโอกาสจะ drop ได้อีกก็คือขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของขา A ที่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีการย่อ B ขึ้น C ตรงนี้นะครับอีกชุดหนึ่งเพราะว่าอะไรถึงมองแบบนี้เพราะว่าแนวต้านตัวแนว trend line ตรงนี้มันก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะในมุมมองผมแล้วก็ตรงนี้ถ้าขึ้นมาการล้อของตัว price ราคาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งได้เหมือนกันตรงนี้ reject ไปละน่าจะมีการเทขายลงมาชุดหนึ่งแต่ลงมาลึกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ขึ้นไปชุดหนึ่งได้นะครับในการที่จะปรับตัวลงต่อแบบขา C ตรงนี้อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้ขึ้นมาเร็วไปหน่อยนะครับแต่การปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับที่เป็นลักษณะของการขึ้นห้าขยายตรงนี้ก็ยังมองอยู่เหมือนกันตอนนี้ half half นะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเคลียร์ position ไปก่อนนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพเล็กๆกันบ้างสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามอง Bitcoin กันยังไงนะครับตอนนี้ หลังจากที่เขาไม่หลุดตัวแนว รับด้านล่างที่เป็นแนว trend line ด้วยในฝั่ง horizontal นะครับแล้วก็ ตัวแนว accumulation zone ที่เราได้มีการเทรดรอบที่แล้วนะครับก็ไม่หลุดลงมาเนาะก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปซึ่งกลับตัวขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเราดูในฝั่งของแนวนอนรับแนวต้านเนี่ยก็จะมี สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับที่เราโซนนี้ที่มัน collapse หลุดลงมาเนาะแล้วก็มีการระเบิดของคนที่เทรดฝั่งขา long กันประมาณหนึ่ง billion เนี่ยนะครับผมคิดว่าแนวต้านตรงนี้ค่อนข้างแข็งอยู่นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของแนว trend line ที่เป็นแนว trend line ไกลๆกันบ้างหลังจากที่มันหลุดลงมาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยคิดว่า test จุดนี้นะครับแล้วน่าจะมีการ reject แล้วก็ย่อลงมาซึ่งย่อตรงนี้จะย่อแล้ว drop ลงไปเป็นขา C ต่อหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูรออัปเดตกันอีกทีนึงนะครับอ่ะเรามาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดกันบ้างเมื่อวานเนี่ยดาวโจนส์ นะครับอ่าภาพ week ภาพ day เนี่ยก็ค่อนข้าง healthy ค่อนข้างโอเคอยู่นะในฝั่งของภาพ week ก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาละในฝั่งของภาพ day ก็ขึ้นมาบวกประมาณสามร้อยกว่าจุดนะครับเอ่อ NASDAQ ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณสามร้อยกว่าจุดซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตัวเลขน่าจะออกมาดีด้วยนะเมื่อคืนนะครับรวมถึงในฝั่งน้ำมันก็เริ่มกลับตัวขึ้นมาละนะครับในฝั่งภาพ day แต่ภาพ week ภาพมันเนี่ยยังมองเป็น up trend อยู่ ตอนนี้ราคาน้ำมันก็น่าจะค่อยๆปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะคนที่ใช้น้ำมันก็น่าจะรู้สึกได้ละเข้าไปเติมน้ำมันก็เฮ้ยแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตอนนี้อ่ะในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับก็มีการกดลงมาเมื่อคืนเนาะหลังจากที่ ดาวโจนส์ NASDAQ Bitcoin ปรับตัวบวกนะตอนนี้ก็ขึ้นมาติดต้านนะครับต้านตรงนี้เนาะซึ่งเป็นต้านที่เราคุยกันมาระยะหนึ่งละก็จะมีหนึ่งศูนย์สามที่เบรกขึ้นมาครั้งก่อนแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมันกลับมาเล่นในแถวโซนนี้แล้วก็ไม่มีแรงกลับตัวขึ้นเนี่ยน่าจะมีโอกาส drop ลงต่อชุดหนึ่งได้นะครับในฝั่งทองคำนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตเพื่อนๆนะครับใน Discord ในตัว YouTube Member ไปแล้วว่าเราปิด position ไปแล้วนะครับปิดตอนช่วง เจ็ดโมงเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เนาะซึ่งในฝั่งทองคำมันจะต่างกับ Bitcoin นิดนึงเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วก็มีสัญญาณ Divergence ใน time frame เล็กๆละนะครับแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเลยก็เลยเคลียร์ position ไปก่อนซึ่งรอบนี้เราได้กันมาประมาณหนึ่งต่อสาม Risk Reward เนาะซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับในฝั่งทองคำก็ได้มีการอัปเดตเพื่อนๆมาตั้งแต่วันที่สิบหกละนะครับที่ปิดไป เมื่อตอนช่วงเช้าเนาะอ่ะตรงนี้เพื่อนๆลองดูเนี่ยมันมันลงไม่ไปแตะตัวแนว เอส แอล ของเรานะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาก็เกือบจะถึง ที พี นะแต่ผมเห็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นก่อนใน time frame เล็กๆเนี่ยก็เลยเคลียร์ position ไปนั้นเพื่อนดูภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอ่านเพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็สามารถเข้ามา Discord หรือว่าในฝั่งของตัว YouTube Member ก็ได้นะครับและใครที่ยังไม่มีเขาในการเทรดทองก็ Register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้ของ XM นะครับที่เราเทรดกันอยู่นะฮะอ่ะมาคุยกันต่อในฝั่งเอาคอยกันบ้าง บางตัวเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างที่เราคุยคุยกันไป บี เอ็น บี เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมานะครับขึ้นไปแตะแถวประมาณ สอง สาม สี่ เลยนะครับแล้วก็โดนกดลงมาเหมือนกันนะครับแต่นี้ก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณการปรับตัวลงต่อได้นะขึ้นมา correction เพื่อ drop ลงต่อในมุมมองผมนะตอนนี้ก็ divergence ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วไปหน่อยนะครับขึ้นมาติดพวกแนวต้านต่างๆด้านบนนะครับอ่ะในฝั่ง โอ พี เป็นไงบ้าง ก็เป็นตัวที่เราเล็งๆกันไว้นะแต่ขึ้นไม่ค่อยแรงนะครับขึ้นไม่ค่อยแรงยังไม่สามารถเบรกพวกแนวต้านด้านบนเก่าของเขาได้นะครับแถวประมาณ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย หนึ่งจุดห้าแปดเก้า ก็เบรกขึ้นไปไม่ได้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปที่ขึ้นไปทำ peak รอบก่อนเนี่ย หนึ่งจุดแปด นะครับก็เดี๋ยวรอขึ้นไป test อีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมองไปลักษณะของ up trend อยู่ที่สำคัญคือยังไม่หลุดแนวรับนะครับแถวๆโซนแนวรับที่มันยกขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะฮะอันนี้ก็ในฝั่ง โอ พี นะคราวนี้มาดูกันสำหรับ ตัวกิจกรรมนิดนึงเนาะสำหรับ okx สำหรับ New User อีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ Exclusive Event ที่เรามีการแจก Reward ให้กับเพื่อนๆ หกหมื่น ยู เอส ดี ที ก็สามารถมากดจอยร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเพื่อนๆก็ทำการ deposit เงินเข้ามาแล้วก็มาเทรดหลังจากที่ทำการ register แล้วนะซึ่งเขาจะทำการแจก ตัว contract ไว้ไว้ช่วยกับเพื่อนเนี่ยตาม ranking นะ level หนึ่งก็ สิบ เหรียญ starting นะครับแล้วก็ไปถึงสูงสุด หกหมื่น เหรียญเลยนะเพื่อนก็สามารถมาแจมกันได้เนาะอ่ะในฝั่ง Discord ของเราเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงว่าเมื่อวานเราเทรดกันมันขนาดไหนนะครับอ่ะ position ของผมเนี่ยปิดไปละอันนี้คือ position พอร์ตใหญ่นะครับก็มีประมาณสองพอร์ตที่เทรดนะครับแล้วก็ตัว position snowball ที่เราเทรดให้กับเพื่อนดูในพอร์ตตัวอย่างเมื่อกี้เนาะก็เคลียร์ position ไปละนะครับก็ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะในฝั่ง บี ที ซี ที่เก็บมาได้เพิ่มนะครับแล้วก็ในฝั่งของ ยู เอส ดี ที ที่ได้มาด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ตัว Discord เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจมกันได้ก็ register okx เสร็จปุ๊บก็มากรอกนะครับ ยู ไอ ดี ในห้องตัว okx Member ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีห้อง okx Signal นะครับที่สามารถเข้าไปแจมกันได้เนี่ยผมโพสต์ออกไปตอนช่วง เจ็ดโมงเป๊ะเลยเห็นกราฟปิดตาม condition ของเราก็ปิดไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว okx File ที่ตอนนี้อัปเกรด ไฟล์ในการจัดการเงินให้กับเพื่อนๆใหม่นะครับที่อัปโหลดในนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถมา ดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้แล้วก็มีบอกวิธีการ ใช้งานไฟล์ด้วยนะที่ผมอัพคลิปไว้ให้นะครับก็อัพไปแต่ละตัว sub account เลยนะครับที่ผมแยกไว้ให้ก็จะมี overall นะครับมีการเทรด spot การใช้งาน future scalping ในการคำนวณ leverage ต่างๆคำนวณ margin ในการเทรดต่างๆนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาไปใช้งานกันได้เนาะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว Lead Trader นิดนึงนะซึ่งไอ้เขาเนี้ยที่ได้มีการเทรดให้กับเพื่อนแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนดูเนี่ยผมก็ไป register เป็น Lead Trader ทิ้งไว้นะแต่ก็ยังไม่ได้อัปเดตถึง margin ในการ เทรดในการ set up อะไรต่างๆนะครับก็มีเพื่อนๆมาตามมันอยู่นะ <laughs> บางคนเนี่ยอย่างน้องพร้อมมาตามอยู่บวกไป top เมื่อวานปิดไปนะครับเขาปิดไปก่อนปิดไปเองนะครับก็บวกไปประมาณ สามพัน กว่าเหรียญก็ปิดไปราคาค่อนข้างดีเหมือนกันนะบวกประมาณเอ่อศูนย์ ประมาณเท่าไหร่นะเออประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถวราคาที่มันบวกขึ้นไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เพื่อนก็สามารถมาดูกันได้เนาะแต่จริงๆผมอยากให้เพื่อน set margin ที่แบบต่ำสุดนะครับในการตามเพราะว่าไม้นี้เนี่ยตัวพอร์ตนี้ที่เราเทรดเนี่ย เราใช้ลักษณะของการเติม position ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาจังหวะ risk ที่มันค่อนข้างคุ้มในการเทรดนะครับถ้าเกิดมันถูกทางผมก็จะหาจังหวะในการ close เหมือนรอบก่อนที่ run snowball ขึ้นมาเนี่ยรอบเนี้ยนะครับก็มีเพื่อนตามแล้วก็ได้กันไปเหมือนกันนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันเนาะฝั่งของ history หนึ่งว่าเราปิด position กันไปละนะครับตอนนี้พอร์ตโล่งเลยนะพอร์ตโล่งเกลี้ยงเลยนะครับ history ที่ปิดไปก็เนี่ยมี สอง อันนะครับในฝั่งของ บี ซี ศูนย์จุดหก กว่าๆแล้วก็ในฝั่งของ ยู เอส ดี ที ที่ใช้ ยู เอส ดี ที ในการ settle นะของพอร์ตนี้ประมาณ สามพันเก้าร้อย นิดๆนะครับอ่ะก็อัปเดตพอร์ตกันแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงในฝั่งตลาดเนี่ยตอนนี้ที่ผมมองไว้นะครับการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับสิ่งที่ผมจะรอดูต่อคือการ drop ของเขาเนี่ยมัน drop ยังไงนะครับแล้วก็ในภาพย่อยๆเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรให้เห็นบ้างอย่างเช่น ถ้าสมมติห้า ห้านาทีเริ่มเบรกนะครับแล้วในฝั่งของ สิบห้า นาทีก็เริ่มกดลงมานะแล้วก็ลงมา drop ในฝั่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มลงมาเจาะด้านล่างเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับตัวขึ้นไม่ได้เนี่ยผมอาจจะมารอรับอีกทีด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับในการเทรดฝั่งขา long หรือว่าถ้าเกิดเห็นจังหวะในการที่เปิดฝั่งขา short เนี่ยก็เดี๋ยวอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ สามารถเข้ามาแจมกันได้ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดต position ล่าสุดกันเนาะว่าได้มีการ close all ไปตอนช่วง เจ็ดโมงหลังจากที่เก็บ position กันมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย สอง วันติดนะครับ สองหมื่นหกพัน ต้นๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน ปลายๆผมก็นั่งไล่เก็บมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อวานมีข่าวทางฝั่ง Grayscale ที่ชนะข้อพิพาทกับทาง เอ ดี ซี ใช่ไหมตลาดก็เบรกขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วขึ้นมาติดตัวแนวต้านตรงนี้ก็เลยเคลียร์ position ไปก่อนนะครับตอนช่วง เจ็ดโมงเพราะว่า condition ในการถือต่อมันก็ไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะอัปเดต direction การเทรดให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงนะฮะถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นเนาะก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้นะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้และใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ